สวัสดีครับพี่น้องบอเฮาเลาะเล่นกินข้าวผม มาทานเลยพี่น้องพี่โอ้ยนะครับ เดี๋ยวถาเบิ้งตะเว้นขึ้นน้ำกันนะครับผม กลางเขื่อนสิรินธรนะครับตอนนี้ก็ เป็นเช้าวันใหม่นะครับผม เป็นวันที่รอคอยนะครับ <laughs> เสียเพิ่นก็ลุกขึ้นมาแต่ตี
เช้าวันใหม่
3ครับ หาวแห้ง
ตื่นนอนคล้ายๆกันตื่นนอนคล้ายๆกัน
นี่ครับ อาหารเช้าครับผมข้าวต้มกุ้ยนะครับง่ายๆนะครับไข่ต้มนะครับผม
ถูกจองจำด้วยกฎธรรมชาติ
หัวไข่ครับพี่น้องนี่บรรยากาศเขื่อนสิรินธรนะครับวันนี้ เดี๋ยวเขาจะล่ากระสูบน้ำกันนะครับผม ยิงจองแม่น้ำจืดวะครับ ไหน
จิ้งจอกแห่งสายน้ำจืด
นี่ เดี๋ยวสิมีแต้มมีมานบ่มานในแม่ไอ้ปูยาว่าไก่ปลา <laughs> สมซาสมลือได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ซาเพิ่นมันซาดีซาเฮาก็ซาดีกันละมื้อ
นี่ครับ เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้เขาก็นอนกันนี่แหละครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศริมเขื่อนนะครับพี่น้องก็อาจจะมีลมเนี่ย นะครับแต่ว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าออกเรือได้นะครับผม แต่ถ้าแห้งกว่านี้นะครับก็ บ่ดีปานใดครับผมมันจะเป็นคลื่นหัวงอกแม่นบ่หัวหน้าอุ้ย
ครับครับเป็นขึ้นหัวออกไปบ่ได้ครับ
คลื่นหัวงอกไปบ่ได้นะครับเรือ นี่ครับเมื่อคืนนี่ก็นอนกันจังซี่นะครับพี่น้อง นอนเต็นท์นะ มานี่เพิ่นก็เข้าห้องน้ำครับผมมีห้องน้ำให้พร้อมนะครับ จุดกลางเต็นท์จุดนอนนะครับเตรียมอุปกรณ์เมื่อคืนนี่ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม บ่ว่าจะเป็นเบ็ดบ่ว่าจะเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็ กินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนนะครับมื้อนี้ก็ตื่นขึ้นตั้งแต่ตี 4พุ่นนะครับผม หุงหาอาหารนะครับเตรียมตัวนะครับหลังจากนั้นกา พระอาทิตย์ก็เริ่มใกล้จะขึ้นนะครับขีดตะเวนแดงบ้านเฮานะครับพี่น้อง นี่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้เดินทางลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศในการตกปลาในเขื่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกินน้ำนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับน้ำสัมภาระหรือว่าเสบียงเข้าลงเขื่อนนะครับ ก็จะคืนกันอีกรอบก็คือ มืดตื้อตื้อเลยนะครับแม่นบอกของเขาน่ะ
แม่นครับขึ้นมืดเลยครับ
ขึ้นมืดเลยนะครับเราก็จะได้เดินทางกลับ ถิ่นฐานของเราเล่นกินนะครับผมมื้อนี้อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมบรรยากาศนะครับมื้อนี้ว่าจะมีแต้มบ่นะครับลุ้นไปนำกันครับผม เดี๋ยวไตเพิ่นจะพาลงนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยนะครับมาทานแห้งนะครับ โอเคครับผมพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับผมเตรียมสัมภาระลงเรือนะครับ อุปกรณ์นะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะไปจุดถวายนะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับหัวระเบิดไทเทเนียมครับผมกลางคืนจุดบ่ได้พี่น้องมันเป็นเขตชุมชนนะครับผมเดี๋ยวอาจจะ เพิ่นอาจจะตกใจหรือแตกตื่นนะครับ อาจจะก่อเสียงรำคาญให้เพิ่นได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปนะครับตอนนี้ก็ประมาณ พระอาทิตย์ก็ขึ้นอย่างงามเลยครับผม เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับ เป็นไงครับมื้อนี้ไม้ได้ครับ
รอเรื่อยๆครับ
รอเรื่อยๆเมื่อยก็ขึ้นกินข้าว
แม่นครับ
แดดก็ขึ้นนอนนอนหน้าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะครับผม เรือดูดเรือดูดเรือดูดพี่น้องเรือดูด ผ่าน ไปนะครับน้ำมันนี้ไปแล้วครับผม6:50 น.พร้อมทำการแสดงนะครับพี่น้องขอให้ทีมงานจงโชคดี <laughs> แดด
ไป
3 2 1 ฮิตจ้า นี่ครับบรรยากาศเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องนี่ บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดตะไลกันพุ่นละกลางเขื่อนมาแล้วครับผม ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1
โอ้งามแฮง อยากจะเหยียบเลย ตายมา แบบนี้ละ อุ้ย
ท่านได้เห็นหยังเลยพี่น้องมาเลย
แต้มแรกครับพี่น้อง
สิ่งกิ่งครับผม
ขอสิ่งกิ่งเบาๆมือนี่แต้มแรกสวยๆ
คิปเปอร์เนี่ย นี่ครับ ไม่แรกครับผม
กีเปิดให้กีเปิดนะครับ มา แจ๋วครับแจ๋ว แต้มแรกครับแต้มแรกใสสวยครับ
โอ้ เพิ่นมาทานแห่งผมมัดเบ็ดให้แล้วอยู่เอากีบมานำเนี่ย
ระวังเลย
นี่ครับพี่น้อง
กิบหน่อยกิบใหญ่
กิมหน่อยกิมหน่อย
กิบหน่อยยานบ่มีอยู่เต็ม
ไปทั้งยาวแล้ว ตีขางกระช่างพี่น้องมีขัวกับสะโดครับผมนี่ เปิด เอาครับพี่น้องใหญ่ไม้ขางกระช่างครับ เป็นปเปิด ไม่สอง ตื่นบ่
จานเอาตลับแดงมาดูเปลี่ยนแนวก่อน
เอาครับพี่น้องเขาไม้กระสูบเรียบร้อยนะครับผมเสียยังบาทนี่
สวัสดีครับสิจุดดอกไฟถอยแถนเจ้าที่เจ้าฐานเพื่อนในโซ่ไม้มันพี่น้อง
นี่ครับ เขามาเมื่อคืนบ่ได้จูดพี่น้อง ไปเลย
เอาดีเลยอาจารย์ อย่ามันเกี่ยวมาหาคนเรื่องเหลือเลยมีหมองไปเลยนี่ เอาละครับ บ้าง
ที่นี่อย่างเดียว
สุดยอดโอ้ย มันจะตกใส่เรือซะเลย มันตกใส่เรือบ่จ้าคือซื้อแห้งเลย จ้าจ่าดอกวลีครับผ่านไป
อีกดอกหนึง หมุนเป็นหมุนครับบังไฟตั้งแต่พูนปีใหม่หมดละ ผ่านอยู่ครับ
ผ่านครับผ่านสุดยอด ฝีมืออาจารย์สอนเลาะเล่นกินเฮาครับ จักมันยังขูลงมาทั้งฝ่าวันนี้พี่น้องเอ้ยเต็มถีบเลย
รวมพ้นครับ สุดหูสุดตา
พี่ลงสิได้ผูกแขนเอาแล้วพี่ลงว่าแต่ไอเดียลงเมื่อได้บ่สิได้ผูกแขนเอาผุนเพิ่นว่า
นี่ครับ
พี่ลงพี่ลง นี่เด้นี่มันเรือมันเต็มอยู่นี่
ปลาบ่เห็นครับจูดลงไฟ
สามลำ เอาขี่ออกไปหัน จูดเข้าไปอาจารย์ จูดให้ทีมงานสายห้าเข้าเบิ่งนี่อีเหลืองใหม่ครับเป็นสองเหลืองในมือนี่ จ้าจ้าดอกมะลิระวังตกใส่หัวนะจ้า มาครับอาจารย์
ก็นั่งกินข้าวที่แสดงว่าจูดอันนึงมาหันนี่เบิ่งนั่งกินข้าวต่ำ
ลงไฟตะไล
สอง เบิ้ง
มาครับอาจารย์ลงไฟตะไลจูดอยู่เบิดมือ เอามาบาง200บังหมื่น
นั่งกินข้าวหันมันจูดสองวันบ่
สองครับ
สองต่ำเนาะ
ส่งสัญญาณหาปลา
อันถวยแถนจะปูจะตาเพิ่นให้เพิ่น ให้โซ่ให้มันได้อย่างนี้
เดินเครื่อง
ลิฟแถนพี่น้องลิฟแถน มาตรฐาน
นี่
ชัดเจน
บ่อนเด้อครับเด้อบ่อนเด้อบานนี้ปู่ย่าเอ้ย
ตอนจัดแล้วครับแต้มแรกสิรินธรครับ
แต้มแรกแหกมันครับผม
แหกอันนี้นะครับ
หนึ่งสองครับ ยกเลย
ยกเลย
ขั้นมาตรฐาน
ขั้นมาตรฐานปลาซ้ำนี้ยกบ่ขึ้นนี่ <laughs> ทีมรถนะ
ฟันดิม ได้ล่ะ เป็นไดเงียในตำนานครับ
โอ้ยสุดยอดสมคำลำเลีย
โอ้ยเป็นไดผลหกงางหกเงียงเลยครับ ว้ายขีมกับบ่มีบ่เฮา
ระวัง เอ้ยเยี่ยม
เอ้ยเยี่ยมเอ้ยเยี่ยม โอ้ย
ไปได้จานเนี่ย
เนี่ยในตำนานครับตัวนี้ครับคัดใส่เราได้คันหวยแถวบ้านนี่3-4
ในตำนาน
ตัวโล
มันคุยได้แล้วครับเพราะว่ามันถือปลา
เอา
โอเค
เล่นยอดเล่นยอดเล่นยอด
เอ้ยของใหญ่เลยใส่กิปเปอร์ตัน
มีไซส์ครับมีไซส์
มีไซส์ครับอีขัวบ่อุ้ยพี่น้องเดือมผาบมาเลย มันอุ้ยกระสูบขีดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง action ขั้นซะก่อนโอ้ย
กิปเปอร์ครับ
อาจารย์สอนจัดอยู่แล้วครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นเย็น ปลาบ่อ้าปากเนาะ มันบ่อ้าปากแค่ไหนเลย ยกกิโลเป็นหยังวะปึ๊บ
โอ้มีเพจ
เอ้ยมาเวสกอขา
จับสายเลย
โอเค
ปลาคือหยัง เสือก เอาครับพี่น้องช่วงบ่ายครับผม ออกมาว่างอีขัวนะครับ หา60 เมตรครับน้ำมัง ห่างฟังกะโอ้ หา6 กิโลนะครับ นะครับทั้งบน เป็นได้เฮาไปไทยบ้าน <laughs> กำลังเอาไก่เดินไปนะครับ มันขึ้นไล่ออกมาห่าง นะครับ เขื่อนสิรินธร รอรุ่น ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุเรายังมีความหวังนะครับพี่น้อง บ่ทันได้โตนะครับตอนนี้อยู่นี่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผม แดดนี้ประมาณ40
นี่หน้าที่
องศากว่านะครับ ผมครับ เนี่ยตอนนี้ก็ใส่เป็น จะดีแล้วผม ทีเด็ด สปูนมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้จะล่า จิ้งจอกแห่งแม่น้ำจืดนะครับผมกระสูบอีขัวนะครับ บ่อยากพากพี่น้องสภาพครับตอนนี้ ห่อนแห้งอยากโดดน้ำกันนะเลยอย่างนี้ น้ำอยู่นี่เลิกประมาณ50 เมตรบ่อยู่เนาะ พี่เนาะ
หมดละพอเลย
เขาบอกว่าเลื่อย50นะครับ
เลือดตัก
ทั้งนั้นก็จะเป็นแพนะครับ แพที่เพิ่นมาดำหาใหม่นะครับผม สองลำนะครับสองแพนะครับเพิ่นมาดำหาใหม่ไปเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์นะครับผม สุดยอดดีๆครับ เดี๋ยวเราก็จะล่อไปเรื่อยๆครับเอาสิพอโตบ่มื้อนี้ บุกครับสู้ตาย เบิ่งแสงตะเวนโลดครับ ใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้ครับผม ความหวังเล็กๆล่อเรื่อยไปทั้งหน้า <laughs> สอง ขึ้นคูเลยโอ้พอดีถึงเลย เป๊ะเลย ขอสิจักโตครับผมเดี๋ยวโชว์เนี่ย จะได้บ่ได้ครับมันเป็นความหวังเล็กๆเนาะเฮาหน้าเนาะ เฮาสู้ต่อไปครับผม นี่นะครับนักตกปลานะครับผม ได้บ่ได้ผลจะออกมาเป็นยังไงก็สู้ของเรานะครับ สุดยอดพี่น้องแดดนี้ มาตรฐานอีหลีนะครับ ขอบคุณครับเบิ่ง ถุงมือว่ามี <laughs> รอบหน้านี่ต้องมีถุงมือแล้วครับมาแบบนี้ถุงเท้าพร้อมนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นรอชมครับผมว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ รอครับรอเวลาครับตอนนี้ เอาบางสุดท้ายครับพี่น้อง อยู่เกาะกลางห่างจากชุมชนเยอะแยะนะครับผม อ่ะหัวหน้า ตายแน่ ปลามันได้อยู่ครับปลา
ฮะ เล่นน้ำแล้วก็จูดบั้งไฟ เบิดเท่านั้นทีมงาน ริบแผน ไฟมีแต่บางขึ้นๆเอ้ยปูยาเอ้ย ปลาลูกร้านในเด้อมันตีสิ่งกิ่งหวานก่อนให้ปลาสูบบ่อน
ให้ปลาได้เลยครับบานจูลงไฟให้เบิ่งเลยเด้อบานนี่ แล้วสิ่งที่รอคอยก็มาถึง โอ้ยครับ นี่ครับจิ้งจอกแม่น้ำจืด ประมาณ5 ขีด <laughs> ยกโป้ได้อยู่ไกลกัน อ่ะหนึ่งแต้มพี่น้อง รอบบ่ายนะครับผม เอาใหญ่ไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอบ
ปล่อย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 น้ำ
เอาครับผม
ออกแล้วว่ะออกแล้วออกแล้วอัด
สิ่งที่เรารอคอย
ออกยัง
10 ชั่วโมงครับ เห็นแล้วเห็นแล้วไปอุ้ยแล้วครับผม อีขัวอีขัวบ่อีขัวบ่
ใจเย็นใจเย็นยังไม่เงยยังไม่เงย
ครับ นี่ครับผม
สวยครับสวยสวย
กลัวจะได้หายากเกือบตาย
สวยนะครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
สวยสวยนะครับ
โอ้มากแล้วครับใส่สวยครับผม งัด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 ใหญ่เข้าท้อง
ปลางัดบ่ได้ปลาขาดใจเย็นมันก็เมื่อย ปลายังบนหงายท้องเลย
หายแล้ว
จุ่มลงจุ่มลงจุ่มลง
เชือบ โอ้ยนิดเดียว
เดี๋ยวขอผมบ้างอุ้ยลืมทายจากของตื่นใจตกใจแห้ง
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ
มาทานครับมือนี้สั้น
นึกว่ามันงัดต่อครับผม
ใส่นี้มีสองครับ
แจ๋วแจ๋วครับ
สองปลาย
สองป้าย
โอ้
วาง
เอาครับสิ่งที่รอคอย อีขัว
คันเขาถึงแม้แต่เศร้าไปดึงแต่เศร้าพุ่นละ ไปทางไหนผู้หัวจ่าเดียบ่
เลือกเครื่องบ่หอด
ครับ
มันขาดเว้ย
ขี้มันนะ
จะไปคิดว่ามันสิรุดเด้อพี่น้องเลย
มาเอาพี่ขี้มก็มีกิปเปอร์ก็มี
มาเราพี่ลงสิรุดละ
โอ้โหมาตรฐานครับ นี่พี่
จับหางจับหางเออโอ้
แพ้น้อยหนึ่งเก็ตเจ็บเจ็บเจ็บเก็ตโอเคครับผม
โอเคครับ
หนึ่งแต้มพี่น้องเอา ทั้งวันนะครับเกือบ
เอาเนาะยกเลยพี่ลงสองหมากปานนี้ยกเลย
เอาละครับพี่น้องมาแล้วครับผม ฟังรอเล่นกินมีแต่ของพี่น้องเลยโอ้ยอีขัว
โอ้ยเบบี้เบบี้
Baby I love you
โอ้ยไปเอากระดีมาส่ง
นี่ครับลงนะครับพี่ลง
ครับผมรุ่นเบบี้ครับ
<laughs> โอ้ย
จานดิ
ดึงอยู่ครับผมก็ดึง เอาอีกแล้วครับผม ล่อเล่นกินวันนี้เลี้ยน้ำเพิ่นลงวันนี้ ครับพี่ลงจัดเลยครับผม อีขัวอีขัว อีขัว
โอ้ย
อีขัวใส่สวยอยู่ครับ โอ้ยสอดปากเลย ครับผม
เอาบ่โอ้
เดี๋ยว
เอาเนี่ยเลือกเครื่องสีบาท ของหยังเบิ่งฮะ
โอ้ยมันเข้าไปในสมอ เอาไม้ดีไม้พายมาให้ นี่ครับ อยู่กันในไอ้ โอ
เอาโพสเลย้นะอาจารย์
ใส่รับแขกครับเบบี้
ย <laughs> เบบี้เลิฟ
อ๋อมันจะใส่สวยเนาะใส่อันนี้ใส่สาม
เอาครับผมพี่น้อง ตะเวนก็รับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้กลับแล้ว
อ่ะ ต้นบ่อนได้พี่หน่อยเนาะพี่ลง
ไตอุ้ยเฮาได้หนึ่งแต้มนะครับใส่สวย
ขาดแต้มหนึ่งครับ
ขาดแต้มหนึ่งของผมนี่บ่ได้แตะพ่อโตเลย มีแตะขวางพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะดันอีกมั้งก่อนจังหน่อยนะครับตะเวนก็จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปสรุปยอดกันนะครับ เอาละครับ รอบคำพี่น้องเอา โอ้ย
สวยนะครับ
ลืม ครับผม ถามมา
เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เดี๋ยวใจเย็น
ยุกกัน
ใจเย็นอย่าติ้งเลยตัวนั้นอย่าติ้งเลย ซ้ำไว้ ถ้าติ้งฟ้ามัน
มาแล้วครับ
อย่าติ้ง
มาแล้วครับ
โอ้ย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 
มัน
ตักปลาเอาทั้งขางใจ
บ่แล้วหมากมันเกาะ
เออ
หมากมันเกาะพี่
อันน่ะรุดพอดี เจ้าทำไว้ผมสิลากปลาเขาเอง
เหยียบจักบ่
คันไล่สอนมันบ่ยอมเขาเด้
ครับ
อุ้ยวังหันนี่เขาทั้งขางให้อยู่แล้วพลิกต่างท่าน
หมากลุ่มมันก่อ
เออ
หมากลุ่มมันก่อกระตองมันพลิก นี่ครับโอ้ยเพิ่นสองเตี่ย
โอ้ยเฟียดเปิด
ผมบ่ทันมีเตี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ยคำมืดเลยก็ได้
จ้า
แต่ปูนผมยังนอนอยู่ในผุละศาลาบ่
มักไว้มักไว้
มักไว้หั่นเลย
อ่ะเปิดทางให้นะ
เด้อ
ปลากำลังเข้าห้าง โอ้ยยังเวลาตะเวนให้อีกสักโมงเนาะลงเนาะ